สวัสดีจ้า เป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาย่างเล่นนำกันเนาะจ้าเนาะ Hi Owen. Hi Hubby. ไปจ้าย่างเล่น สำบายดีกันบ่จ้า อากาศกำลังดีกำลังหนาว อู้ smell good flower วันนี้ก็พากัน ไปเมือง
You want to go
พิพิธภัณฑ์นะคะ Where we want to go?
a little different? You want to go up that way or up that way?
Maybe that way. That we done that way yet? We done last time.
No.
Yes, we is.
This way. <laughs>
<laughs> We are, yeah.
I don't want to go that way because it's farther to come back.
มึงสิถ่ายรูป Take a picture. นน
Stay on this side of the.
สำบายดีกันบ่จ้าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะ เพราะว่า มันจังไหนล่ะ มาพักผ่อนก็เลยเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ถ้าแอนบ่ได้เอาคอมพิวเตอร์มาเนาะจ้ะเนาะสวยปะจ้ะ <laughs> แอน <laughs> เว้าเล่น สวยปะจ้ะบรรยากาศรถมาหันไปเมืองรถมามาพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะสบายๆกับครอบครัวย่างเมิดมือเมิดเว้นเลยค่ะย่างแล้วก็กินแล้วก็ซื้ออันนั่นอันนี้ <laughs> แล้วจะเนาะแอนบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเพราะว่า
No selfies.
เฮามาพักผ่อนแหมจ้ะแบบ ทางเทื่อ ก็ลืมมันสิแหมจ้ะลืมถ่าย <laughs> มาว่ากันนะจ๊ะเนาะ คิดฮอดสุคนนะจ้าสำบายดีกันบ่อากาศก็หนาวหนาวค่ะ หนาวหนาวนะคะ นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์ของแอนพากันมาเมืองกลางเว้นนี่ ย่างเล่น พวกแอนยังอยู่ในเกาะนะคะอยู่ รัฐบีซีนี่แหละค่ะ แต่ว่า Victoria นี่เป็นเมืองหลวงของ รัฐบีซีเนาะจ้ะเนาะ ยังอยู่เกาะ right? We stay in the BC, British Columbia.
We live
ครอบครัว ตอนนี้ เวลาไหน5 โมงกว่า นะคะ5 โมงกว่าก็ยังฟ้าแจ้งอยู่เนาะจ้ะเนาะ กำลังดี พวกแอนพากันกินอีหยังมื้อนี้ มื้อนี้ไปกินอาหารจีน แต่แอนบ่ได้เฮ็ดคลิปแอนเกรงใจเขาเจ้า <laughs> เขาเจ้า เจ้าของร้านเขาเจ้าใจดีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าหังหน้าดุก็เลยบ่กล้าเฮ็ดคลิป ก็ กิน น้องโอเว่นกินเส้นใหญ่ลูกชิ้น ของแอนกิน กระเพาะปลา พ่อบ้านกิน กินเกี๊ยวน้ำ แซ่บจ้ะ แล้วก็วันหนึ่งหันพวกเขาหอก็ไปกิน snack มานะคะ กิน snack อยู่โรงแรมนั่นแหละ กิน คล้ายๆกับแผ่นข้าวโพด อบชีส แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม นะคะ กินคือเมื่อวานนี่แหละ
That's the back. I want to see what the back looks like. Okay.
นี่นะคะที่ทำการของรัฐบาลเขาเจ้า ย่างเล่นจ้าพวกแอนทาเวลาเมืองหนังIMAX Star Wars นะคะเขาเจ้าก็ยังฉายอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ จั่งใดล่ะแอนก็บ่ฮู้กัน จริง ๆ บ้านเขาก็ออกไปโดนแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็อยู่นี่เขาเจ้าก็ยังฉายอยู่ จอ IMAX นะคะ จอใหญ่ ใหญ่คัก อันนี้เป็นบ้านคน เป็นคอนโดจ้ะ เป็นคอนโด บ้านคน อุ้ย บักหลาแอนล่ม เป็นคอนโดจ้ะ
I'm sitting on this weird bench.
ฮะ What? สวัสดีครับเหรอบอ
Try.
สวัสดีครับเพจงามๆก็ดูหันหน้ามาดู สวัสดีครับงามๆดู
I just did it.
สวัสดีครับ
Not everything glamorous.
ฮะ
Ministry of Finance, Provincial Treasury, Ministry of Education. <laughs>
What? อันนี้เป็น ที่ทำการ
Ministry of Finance, Provincial Treasury, and Ministry of Education in crappy old building. <laughs>
The government อันนี้เป็นที่ทำการของรัฐบาลอีหลีอลอนะคะ อันนี้ อันเบื้องหนึ่งหันเป็นอันก็บ่รู้กัน <laughs> บ่ได้ศึกษามานะคะ แต่เข้าใจว่า Victoria นี่เป็นพระราชินี Victoria เพิ่นมาก่อนนะคะ ก็เลยได้ตั้งชื่อเป็นเมือง Victoria เนาะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านเอาจ้ะค่อยไปอ่านเอาเนาะจ้ะเนาะ Victoria นะคะ Victoria BC นี่สิเป็นอีหยังที่แบบทางฝั่งอังกฤษเขาเจ้าสมัยโดนๆเขาเจ้ามาหลายเนาะค่ะเนาะ มีแม้กระทั่งอย่างชื่อปรินโจดนะคะชื่อถนนน่ะ แถวแถวบ้านพวกแอนนะเพราะว่าเงินพวกแอนก็ยังใส่พระราชินีอลิซาเบธเนาะค่ะเนาะเป็นเงินของแคนาดาน่าสิเป็นหมองบ้านพักอาศัยเนาะหมองนี้เนาะเป็นคอนโดเนาะ <laughs> ถ่ายได้คนบ่ค่อยหลาย <laughs> คนหลายๆอยากอายไหมคะแอนขี้อายขี้อายขี้อาย อันนี้ก็โรงแรมหน่อยๆกันลมแห้ง พูดถึง Victoria ในโรงแรมหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่คนมาท่องเที่ยวมันก็เป็นสวนสาธารณะย่างเล่นนำกันจ้ะบ่ค่อยได้กินให้เมืองนะจ๊ะเนาะจังใดกะขออภัยหลายๆนะคะ แอนเป็นคนขี้เกรงใจแอนยามเห็นเพราะว่ามันมีโต๊ะข้างๆพร้อมเนาะค่ะเนาะอ๋อนี่บ้าน grandma grandpa <laughs> บ้านพักคนชรานะคะ คล้ายๆกับหม่องแอนเฮ็ดงานนะคะ แอนบ่ค่อยได้กินให้เมืองปานใดเพราะว่าแอนเกรงใจแบบว่า มันมีโต๊ะข้างๆพร้อมนะแม่จ้าแอนก็เลยเกรงใจเขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยได้กินให้เมืองปานใด นะจ๊ะเนาะ Beautiful.
Look at the weird brick sticking out of the wall.
This facility ค่ะ เป็นบ้านพักคุณตาคุณยายเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับหมองแอนเฮ็ดงาน นะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยก็ดีคือกัน อยู่ไสก็มีค่ะบ้านพักคุณตาคุณยายนะคะ อ้อยยังว่าบ่เสร็จแอนเกรงใจแอนบ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิปยามกินร่วม คล้ายๆกับเฮามี แขก ข้างๆโต๊ะเฮาเสียค่ะก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิปเกรงใจเขาเจ้านะคะเนาะก็เอาเป็นว่ายามกินเฮากินให้เมืองอยู่บ้านก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เกรงใจเพื่อนข้างๆ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป เมืองนางเสร็จแล้วจ้ะก็พากัน ย่างกลับ โรงแรมนะคะ นั่งก็ดีอยู่ค่ะ นี่ก็เป็น สวยงามปะคะ Yeah. อุ้ยหนาว สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้เป็นยัง เป็นอนุสาวรีย์ อู้หนาว มักหลา คนในโรงหนังก็เต็มนี่ค่ะ มีแต่รุ่นเด้อๆ บักหลาคิดว่ามันมีสิถ่ายรูปให้ยิ้มยิ้มใจ กับน้ำพุ
Take a picture.
โอเค go sit down. <laughs> Go take a picture. จ้า เดี๋ยวแอนสิไปแล้วนะจ๊ะจังใดก็ขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่นอนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับทุกๆคำทักทายนะคะ พวกแอนก็ยังอยู่ในเมือง Victoria อยู่เนาะค่ะเนาะจังใดก็ ติดตามกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า